เมนูนี้เนี่ยคนกินทั่วประเทศทีนี้แหละคุณติ๊กได้ชิมนะ request ทุกวัน
อร่อยแบบน่าเหลือเชื่อ
เอ๊ะน่าเหลือเชื่อสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเต๋าติดกินอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านพี่เต๋านะครับเมนูที่จะนำเสนอวันนี้นะครับก็แจกสูตรอีกแล้วแจกสูตรจากเชฟคนไหนครับเชฟดาครับผม พี่ดานะครับบอกเลยว่าอาหารพม่าเนี่ยคือถามไปเยอะมากแล้วพี่ดาว่าเมนูนี้เนี่ยคนกินทั่วประเทศชื่อเมนูว่าอะไรครับพี่ดา
ชื่อ Mohinga ค่ะขนมจีนน้ำยาค่ะ
น้ำยาอะไรครับ
น้ำยาปลาค่ะ
น้ำยาปลาอันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลาทูค่ะ
อ๋อเป็นปลาทูก็ได้
จะใช่จะใส่เป็นปลาดุกก็ได้
อ๋อ
ปลานิลปลาช่อนอะไรก็ได้
แล้วแต่คนชอบอาหารของภาคไหนในประเทศพม่า
จะแตกต่างแบบว่าที่ชุมเผากะเหรี่ยงไทยใหญ่เขาก็จะมีสูตรของเขาอะค่ะใช่
อือหือ ครับ แล้วนี่สูตรนี้คือแถวไหนครับ
คล้ายๆน้ำยากะเหรี่ยง
โอเคมาดูวัตถุดิบกันดีกว่านะครับว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับขนมจีนตะไคร้ปลาเนี่ยอันนี้คือวัตถุดิบหลักห้ามขาดกระเทียมหอมแดงกะหล่ำปีนี้คือกินกับตอนที่น้ำยาเสร็จแล้วน้ำปลาร้าปลาร้าที่แบบที่ซื้อตามห้างก็ได้เป็นตัวๆก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ปลาร้า ใช่แต่ว่าเราต้องเอามาต้มแล้วก็ต้องคั้นอีกทีหนึ่ง
แต่นี้เขาต้มมาแล้วนะครับถั่วเหลืองอันนี้มีไว้ทำอะไรนะ
ใช่ อันนี้ชุบแป้งค่ะชุบแป้งทอดกินกับขนมจีนน้ำยาเอาเป็นทอดแบบแบนๆนะคะ
อ๋อเอ้ยไม่เคยกินอีกแล้วเมนูนี้ขนมจีนน้ำยาปลาเนี่ยเคยกินแต่อันนี้ไม่เคยกินแล้วก็พริกป่นนะครับ
ใช่ ผมก็ต้องเจียวกับกระเทียมค่ะกินคู่กับขนมจีนน้ำยา
เอาแล้วครับใช้เวลาการทำนานไหมครับพี่ดา
ใช่ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโอเคงั้นเราเริ่มลุยกันเลยครับตั้งหม้อเปิดไฟอ่อนนะฮะใส่น้ำเปล่าเยอะไหมครับพี่ดา
ใส่ครึ่งหม้อค่ะแล้วเรา
ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ปั๊บ
แล้วก็ใส่หอมแดงถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะแล้วมาทำให้น้ำมันหวานอ่ะอันนี้มาเป็นหัวเล็กประมาณ10หัวใส่ปลาร้าค่ะคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาได้เลยอันนี้ปลาทูที่สุกแล้วอะค่ะเอาไปตามให้มันละเอียดอ่ะ
อันนี้เรา โอเคครับ ไฟแรงก็ได้นะครับ
ใช่ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง
ใส่น้ำมันนิดนึง
ใส่ตะไคร้ค่ะ
อู้หอม น้ำมีลงไป ประมาณ1ช้อนชานะครับ นี่ปลาทูกี่ตัวครับเนี่ยพี่ดา
ปลาทูตัวใหญ่2ตัว
เมนูนี้ต้องเด็ดมากๆงั้นเรามาทำกระเทียมผัดกับพริก ใส่ขมิ้นนะครับต้องมีขมิ้นใช่ไหมพี่ดาอาหารพม่า
ใช่ค่ะมันเป็นยาชนิดหนึ่งถ้าเดินแล้วมีฟองก็เอาตาฟองออกค่ะ สัก10 นาทีก็ได้ค่ะอันนี้ฝาไว้ถ้าปิดหมดเลยเดี๋ยวเขาจะครึ่งนึงเอามาใส่น้ำยาแล้วก็อีกครึ่งนึงผักกาพริกป่น
ใส่เกลือปุ๊บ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 
คนให้เข้ากันเลยค่ะไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ
เพราะว่า
ถ้าเราเอาไปใส่จานชอบกินรสจัดก็ค่อยเติมน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูว่าหอมแดงมันเปื่อยหรือยังถ้าชอบเปื่อยก็ต้มอีกได้ค่ะถ้าชอบแบบกรอบๆก็ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อทีนี้แหละคุณติ๊กได้ชิมนะ <laughs> request ทุกวัน
คุณเต๋าชิมก่อนไหมคะ
งั้นเรามา ผมมั่นใจในปลาร้าครับผมรอชิมตอนเสร็จเลยอันนี้เราจะใช้น้ำมันนะครับมาทอดกับถั่วเหลืองวิธีการทำยังไงครับพี่ดา
<laughs> ยังไม่ชิมเหรอ คุณเต๋าใส่
น้ำ
ใช่ค่ะ
เยอะไหมครับ
พอคลุกให้มันเข้ากัน แรงๆหน่อยค่ะ
ต้องขยี้แรงๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะขยี้ให้มันแป้งมันแตก
อ๋อ ไม่รู้ไม่เคยขยี้แป้ง
ใช่ไหมจะใส่ถั่ว ลองใส่หน่อยหนึ่งก่อน
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะทอดเลยค่ะถ้าเขาขายข้างนอกเขาจะแบบแผงใหญ่มากของเราเขาจะเอาแค่แผงประมาณนี้ แต่ว่าข้างนอกเขาจะทำแบบว่าจะ
แผ่นใหญ่เลยฮะ
แผงใหญ่แล้วก็จะใสๆนะของเราเอาแบบคน แต่ว่าน่าจะ
จะเป็นทรงไหม เราติดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อไปแต่งข้างล่างได้
ติดกัน
เอามันติดกันแล้ว ดูยังไงให้มันดูให้รู้ว่ามันได้แล้วครับ
ใช่ลองจิ้มดูว่าถ้าแป้งมันไม่ติดก็
ไม่ติด
ได้แล้วค่ะ
ตะเกียบขึ้นมาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ จริงๆเขาขายที่ร้านมันจะเป็นแผงกลมๆใหญ่บางๆหน่อยของเราค่ะเราใส่น้ำน้อยมันก็เลยมันดูแบบหนานิดนึง
ถั่วเหลืองทอดภาษาพม่าพูดว่าอะไรครับเมนูนี้ถ้าใครจะไปสั่ง
เป๊ะจอค่ะ
เป๊ะจอ
ใช่
เป๊ะแปลว่าถั่ว
ใช่ค่ะ
จอแปลว่าทอด
ใช่ค่ะ
เป๊ะจอเป๊ะจอขอเป๊ะจอกินกับขนมจีนเขาจะมีทุกร้านเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่งมาหมี่ค่ะร้านค้าเพราะเขากินคู่กันแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็น้ำยา
ผักที่เราเตรียมเป็นเครื่องเคียงก็จะมีอะไรครับ
ผักชี
ผักช
แล้วก็มะเขือ
ี มะเขือเทศถั่วฝักยาวกะหล่ำปี
กะหล่ำปีใช่ค่ะ
พริก
พริกก็
มีพริกสด
กับพริกเอาได้
กัดเอาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะกะก็ได้เราจะดิดใส่จานก็ได้ค่ะ
ขนมจีนภาษาพม่าเรียกว่าอะไรคะพี่
หนุ่มจีนอย่างเดียวก็เมาดี
หม้อดี
เมาดีปิ่นน้ำก็คือ Mohinga
ขนมจีนน้ำ
ผสม Mohinga
หม้อ Mohinga ว้าว หม้อ Mohinga ขนมจีนน้ำยาปลาจะเป็นปลาอะไรก็ได้ปลาทูปลาช่อนปลานิลได้หมดเลยนะครับวันนี้เราทำเป็นปลาทู วิธีการกินกินยังไงครับพี่นาแบบพม่าเลยขอกินแบบพม่าเลยฮะ
ค่ะ ใส่หนุ่มจีนค่ะ
ใส่ขนมจีนนะครับ
ใช่ ชี้ให้มัน ใช่
ฉีกให้มันเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ ที่จริงเขาจะใช้มือกินกัน
ใช้มือกินเอาน้ำมันไม่ร้อนเหรอ
ใช่ค่ะก็เทใส่ทีละนิด
อ๋อทีละนิดทีละนิด
ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ ฉีกออกให้มันเป็นเส้น
ประมาณนี้เส้นประมาณนี้นึกว่าต้องเล็กกว่านี้ครับ
ๆไม่ให้มันติดกันค่ะเวลากินแล้วจะได้เข้ากับน้ำยา
ฉีกเป็นเส้นๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นี่วิธีการกินแบบ original เลยนะผักที่เราชอบกินกะหล่ำปีได้นิดนึง
อืมได้
นิดหน่อย ใส่เสร็จปุ๊บ
นี่ใส่ถั่ว
ขออนุญาตใช้มือนะครับบีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฟังเสียงฟังเสียง สุกไหมครับเนี่ย
สุกค่ะ
โอเคขอชิมเปล่าๆ เค็มๆมันๆรู้เลยอร่อยแน่อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับไม่เอา
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่
ใช่ ใส่ไข่ใส่พริก
ครึ่งฟอง ใส่พริกด้วย
เอาเยอะไหมคะ
ประมาณหนึ่งครับไม่เผ็ดมาก
ประมาณนี้
โอเค แล้วก็
ใส่ขนมจีนน้ำยาเลยค่ะใช่
โอเคครับไฮไลท์ของเรามาแล้วนะครับมาใส่น้ำยานะครับน้ำยาขนมจีน
น้ำ ใช่ เอาสักสอ
2 ช้อน
งทับทิมค่ะ
2ทัพพี
บางคนก็แล้วแต่บางคนก็ชอบกินแบบน้ำเยอะๆบางคนก็ชอบกินแบบแห้งๆ
คลุกคลิกคลุกคลิก
ใช่
คลุกคลิก
ชอบแบบแห้งก็ใส่น้อย
ประมาณนี้คลุกเคล้า ว้าว พอคลุกแล้วใส่พริกเข้าไปครับสีน่ากินมาก ดูครับดูดูดูโอ้โหโอ้โห ดูครับดูครับ น่ากินไหม แบบ original นะครับเอาเส้นก่อนชิมเส้นก่อนนะครับไป อร่อยมากหัวอร่อยเลยอ่ะกรุบๆเลยอะครับเต็มๆไปครับ โอ้โห สุดๆมันมีความเผ็ด เค็ม นัว แล้วก็มีความ กรุบกรอบของถั่วเหลืองทอดนะครับอร่อยมากเลยครับแล้วก็ความหอมของผักที่เราใส่เข้าไปผักชีสะระแหน่ที่ผมใส่เข้าไปนะครับพริกป่นกับกระเทียมเนี่ยหอมอร่อยมากสุดๆครับแล้วก็เนื้อปลานี่เด็ดมากน้ำยาตรงนี้โหอร่อยจริงๆอุ้ยอร่อยเลยอ่ะเมนูนี้ เดี๋ยวผมขอตัวไปล้างมือแป๊บหนึ่งเลยผมเอาใช้ช้อนใช้ส้อมกินดีกว่าเอาละครับตอนนี้เราให้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการกินเส้นมาอยู่กับเราแล้วครับคุณติ๊กกี
<laughs> ส้วัสดีค่ะ
นี่ตอนทำไม่มาครับตอนกินไม่พลาดคนนี้เคยกินไหมครับขนมจีนพม่า
ไม่เคยทานเลยค่ะขนมจีนพม่าครั้งแรก
ต้องกินกับมีเนื้อด้วยนะโอเคเดี๋ยวคำแรกชิมเส้นก่อนชิมน้ำยาก่อน
กินยังไงอะ เนี่ย
ลุยครับ
อืมอืม
อะไรครับอะไรครับเนี่ยฮะ
อร่อย อร่อยจังเลยอ่ะ
กินอันนี้ด้วยกินนี้ด้วยสีเหลืองๆเนี่ย
อืมอร่อยมาก สีเหลืองๆคืออะไรคะมันหน้าตาเหมือนข้าวโพด
ลองชิมดูต้องกินกับเส้นด้วยกินกับเส้นด้วยกินกับเส้นกับน้ำด้วย
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะ อร่อยมากมากมากเลยดีกว่า
เนี่ยตอนนี้คนดูเขาจดสูตรไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยมีอะไรบ้างไม่เคยทานครั้งแรกจริงๆนะคะ อืมเหมือนเป็นถั่วหรือเปล่าคะ
ใช่ถั่วเหลืองทอด
อืม
ถั่วเหลืองชุบแป้งทอดเอามากินกับขนมจีนบ้านเรามีไหมเอาถั่วเหลืองชุบแป้งทอดมา
อืม ไม่เคยเห็นเลย
แล้วก็ปลาที่ใช้คือปลาทู
อ๋ออันนี้คือน้ำ
น้ำยาใช่
น้ำยาคนเอ๊ะทำไมสีคนละสีอะคะ
ใส่พริกไงครับพริกกระเทียมผัด
อ๋อเหมือนพริกแบบเหมือนพริกกะเหรี่ยงอะไรอย่างงี้บ้านเราเปล่า
ใช่อันนี้ก็ทำเอง
อร่อยมากอะ
เอาละจานนี้
อุ๊ยชอบมากเลยอะ
คนทำได้รีวิวอยู่2คำกินแบบพม่าให้ดูหน่อย
หือ
กินแบบพี่ดา
กินยังไงคะ
ไม่รู้ว่าพี่ดาหลอกให้มือเปื้อนหรือเปล่าเอาเนี่ยห้านิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยได้กินใช่ไหมก็ต้องกินอย่างนี้นะสงสัยพี่ดาหลอก
ไม่ได้ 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 มันได้ใส่ปลาร้าไหมอะ
ปลาร้าคือเครื่องปรุงหลัก
ใช่ไหมคะเพราะว่าแบบมันมีกลิ่นปลาร้าด้วยอะมีกลิ่นปลาร้าแบบหอมๆนะ
yes ปลาร้าเลยแหละ ปลาร้าล้วนๆ
อืม รสชาติจะคล้ายๆกับขนมจีนน้ำยาป่าแต่จะมีความเข้มข้นกว่าน้ำยาป่าบ้านเรามันจะแบบใสๆเบาๆแต่อันนี้จะมีความเข้มข้นกว่าเข้มข้นมากอะ อืม
ASMR
อร่อยมากเลยอะ
เอาไปกินเลยไหม
อร่อยแบบน่าเหลือเชื่อ
เอ๊ะน่าเหลือเชื่อ
อร่อยมากอะเป็นทางเลือกของคนที่ชอบกินขนมจีนนะคะ ขอเลยแล้วกันค่ะชามนี้
เดี๋ยวยังไม่ได้รีวิวเลย
อ้าวเหรออ้าว
เมื่อกี้รีวิวแบบใช้มือ ยังไม่ได้ใช้ช้อนเลย
อ้าว อร่อยมาก
มันเข้มข้นมากครับคุณผู้ชม
ใช่
มันอร่อยมากอร่อยมากๆเป็นขนมจีนที่อร่อยมากปกติผมไม่กินขนมจีนนะครับแต่เนี่ย the best ให้10เต็ม10เลยครับ โอ้โห
อืม
เชฟดาเพิ่งเผยสูตรลับ
อ้าว อันนี้พี่ดาทำเหรอไม่ใช่พี่เต๋าทำเหรอ
เพิ่งเผยสูตรลับเชฟดาเพิ่งเผยสูตรลับช่วยกันทำเมื่อกี้พี่ดาควบคุมการผลิตโปรดิวเซอร์ดา
แล้วบอกพี่ดาทำ อืม มันจะได้แบบมันจะได้รส
โอเค เดี๋ยวให้คุณติ๊กนะครับตักเพิ่มไปนะครับผมถ้าใครชอบเมนูนี้นะครับก็อย่าลืมไปทำตามกันเยอะๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับขอกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้กับรายการเต๋าติดกินด้วยนะครับถ้าใครอยากจะให้ไปกินร้านอะไรหรือว่าทำเมนูไหนที่ผมสามารถทำได้ผมจะพยายามไปหาผู้เชี่ยวชาญแบบพี่ดามาสอนแล้วก็ทำนะครับต้องให้คนมืออาชีพจริงนะครับช่วยสอนนะฮะหรือจะไปรีวิวร้านอาหารก็ได้นะครับผมพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เสร็จแล้วมื้อเย็น
อืมอร่อยมาก
คัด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 